สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดสำคัญสำคัญจากหนังสือดังระดับโลกเลยนะคะ Sapiens ประวัติย่อมนุษยชาติ ของคุณ Yuval Noah Harari แล้วก็จะเชื่อมโยงไปถึงมุมมองล่าสุดๆของเขาเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ เอ่อปัญญาประดิษฐ์ที่แบบว่ากำลังจะมาเปลี่ยนโลกเราเยอะเลย แหล่งข่าวของเราวันนี้ก็จะมีทั้งบทสรุปบทวิจารณ์ของตัว Sapiens เอง แล้วก็มีส่วนจากการบรรยายของคุณ Harari เรื่อง เอ ไอ โดยตรงเลย ภารกิจเราก็คือสกัดเอาความคิดเด็ด ๆ ที่น่าสนใจชวนคิดจากมุมมองเหล่านี้ออกมาคุยกันค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย จุดเด่นของ Sapiens เนี่ยคือการมองประวัติศาสตร์มนุษย์ผ่านการปฏิวัติครั้งใหญ่ๆ สาม ครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือการปฏิวัติการรับรู้ cognitive revolution การปฏิวัติเกษตรกรรม agricultural revolution แล้วก็การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ scientific revolution แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือ Harari เขาบอกว่า Homo sapiens เราเนี่ย ครองโลกได้ไม่ใช่เพราะแข็งแรงสุดหรือฉลาดสุดแบบเพียว ๆ นะ
เอ้าแล้วเพราะอะไรล่ะคะ
เพราะเราเป็นสัตว์ชนิดเดียวครับ ที่เชื่อในสิ่งที่อยู่ในจินตนาการล้วนๆได้
จินตนาการ เช่นอะไรคะ
ก็อย่างเช่น พระเจ้า รัฐ เงิน หรือแม้แต่สิทธิมนุษยชน สิ่งพวกนี้แฮร์รี่เรียกว่าจินตนาการร่วม imagined realities คือมันไม่มีอยู่จริง จับต้องไม่ได้ แต่เพราะเราเชื่อเหมือนเหมือนกันไง
อ๋ออ๋อ
มันเลยทรงพลังทำให้เราร่วมมือกันได้เป็นล้านๆคนแบบยืดหยุ่นมากๆ
เหมือนเรื่องเล่าที่ทุกคนเชื่อร่วมกัน อย่างเรื่องเงินนี่ชัดเลยนะคะ มันคือระบบความไว้ใจที่แบบใหญ่ที่สุดเลยมั้ง
ใช่ครับ ใช่เลย หรือแนวคิดที่ว่าทุนนิยมเหมือนเป็นศาสนาอย่างหนึ่งก็น่าสนใจมากเหมือนกัน
แล้วอะไรทำให้เราสร้างจินตนาการร่วมพวกนี้ขึ้นมาได้คะ
ก็คือภาษาครับ ภาษาคือเครื่องมือสำคัญเลย เราใช้ภาษาเพื่อสร้างตำนาน กฎหมาย ศาสนา วิทยาศาสตร์ สร้างความสัมพันธ์ ซึ่งจุดนี้แหละครับ ที่มันจะเชื่อมโยงไปเรื่อง เอ ไอ ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในปัจจุบัน
อ่า ใช่เลยค่ะ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมากๆ แฮร์รี่มองว่า เอ ไอ เนี่ยกำลังจะเข้ามามีบทบาทกับภาษาของเรายังไงนะคะ
เขาบอกว่า เอ ไอ กำลังจะเข้าควบคุมภาษาได้เอ่อเหนือกว่าความสามารถเฉลี่ยของมนุษย์แล้ว
ควบคุมภาษา
ใช่ครับ มันเหมือนกับว่า เอ ไอ กำลังจะแฮกระบบปฏิบัติการของอารยธรรมมนุษย์ ซึ่งก็คือภาษานี้เอง
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ การแฮ็กระบบปฏิบัติการอารยธรรม
ครับ ประเด็นคือ เอ ไอ ไม่จำเป็นต้องมีสติรู้ consciousness แบบคนเรา หรือไม่ต้องเคลื่อนไหวได้จริง ๆ ก็เป็นภัยคุกคามได้แล้ว
อ้าว ไม่ต้องมีสติรู้เหรอคะ
ไม่จำเป็นครับ แค่ความสามารถในการใช้ภาษาอย่างเชี่ยวชาญเนี่ยก็เพียงพอแล้ว มันใช้ภาษาสร้างเรื่องราว ปลอมข้อมูล สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับมนุษย์ได้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นของปลอมก็ตาม
เพื่ออะไรคะ
ก็เพื่อชักจูงความคิดเห็น ชี้นำการกระทำหรือสร้างความแตกแยกก็ได้
นึกภาพตามเลยค่ะ แบบว่าเราอาจจะกำลังถกเถียงเรื่องการเมืองเรื่องสังคมออนไลน์ กับสิ่งที่คิดว่าเป็นคน แต่จริง ๆ คือ เอ ไอ บอท
ใช่ครับ หรือที่น่ากลัวกว่านั้น ที่ฮาราลีเคยพูดไว้ คือ เอ ไอ อาจจะสามารถสร้างคัมภีร์ให้ลัทธิใหม่ๆ ขึ้นมาในอนาคตได้เลย
โห อันนี้ไปไกลมาก แต่ก็ก็เริ่มเห็นเค้าลางเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เขาถึงเรียกร้องให้มีการกำกับดูแล เอ ไอ อย่างจริงจังจริงจังเลย ก่อนที่มันจะควบคุมเราแทน
แล้วมีข้อเสนออะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างไหมคะ
ข้อเสนอแรกที่ชัดเจนคือ เอ ไอ ต้องเปิดเผยตัวตนเสมอเวลาที่มันมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์
อ๋อ คือต้องบอกใช่ไหมคะว่านี่คือ เอ ไอ นะ ไม่ใช่คน
ครับ เพื่อให้เรารู้ว่าคุยกับใคร แล้วก็เพื่อรักษาพื้นที่ของการพูดคุยที่มีความหมายในสังคมประชาธิปไตยเอาไว้ ไม่ให้ถูกบอทปั่นป่วน เขาเปรียบ เอ ไอ เหมือนสิ่งมีชีวิตต่างดาว Alien Intelligence ที่เราสร้างขึ้นมาเอง แต่กำลังจะควบคุมไม่อยู่แล้ว
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ นะคะ ทั้งหมดนี้มันก็เหมือนทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเลยว่า อนาคตของมนุษยชาติจะเป็นยังไง เมื่อวัฒนธรรม เรื่องเล่า หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของเรา อาจจะถูกสร้างหรือถูกควบคุม โดยสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์
ใช่ครับ มันเป็นคำถามใหญ่จริง ๆ ว่า เรื่องเล่าที่เราใช้สร้างความหมายให้ชีวิต สร้างสังคม สร้างประวัติศาสตร์เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไป ผู้เล่าอาจจะไม่ใช่เราคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เราพร้อมจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าคิดมากครับ
ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหน แนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า